ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม People Playground นะ นี่แล้วอันนี้คือมอดผมโหลดมานะ เห็นปะ นี่ อันนี้คืออะไรคือลาวาเหรอ ไอ้ก้อนๆนี่คืออะไรคือหินปะหรือว่าเป็นลาวาวะ ต้องต้องส่งไปคนไปทดสอบมันละลองหย่อนไปดิ เอ้า อืมจมหายไปเลยเหรอ อืม มาเราไปลองของที่เหลือกันว่ามันมีอะไรเหลือให้เราเล่นบ้าง อุ๊ย อุ๊ย อืม ลงมาปุ๊บขาหักเลยเหรอ เดี๋ยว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  มันจะมียาอยู่นะ อุ๊ย เออ เออ เออคือ คือแบบ คือมันฉีดยาถูกเปล่า
Nope.
อันนี้มันอันนี้เหมือนว่าเข็มมันทะลุเข้าแขนไปเลย เฮ้ย ขามันก็ยังพิการอยู่เหมือนเดิมเนี่ย เป็นหนักกว่าเดิมเลย เดี๋ยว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  เออ มึงช่วยเอาเข็มออกมาก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล มึง มึงเอาเข็มไม่เหน็บไปตรงแขนทำไมเนี่ย ไหนมันเป็นมันเป็นมันเป็นดาบจากมอดไหนเป็นดาบของจริงวะเนี่ยฮอลโลซอสอิจิโกะ ดาบอิจิโกะเหรอ อืมใช่เหรอวะ ไหนลองดูดิ มันดีป่ะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  มันโผล่มาอีกเล่มได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย ฮะ อ้าว เอาตายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของดาบมาถือด้วยวะโอเคลองมาถือดิ เออ เออคือคือมึงจับดาบอย่างงี้เหรอ แล้วมึงจะไปแทงเขายังไงวะเนี่ย เฮ้ย แบบศัตรูมาข้างหลังสวนแทงสวนมาอย่างเงี้ย อ่ะสมมติว่าสมมติเจอคนอย่างเงี้ย มึงจับดาบอย่างงี้แล้วมึงจะแทงเขายังไงวะ แทงได้ปะ มึงสามารถแทงเขาได้ปะ เออ เออ เออถ้าถ้ามึงจะแทงอย่างงี้กูกูก็ยอมอ่ะ แต่ดาบมันคมมันอ่ะ เฮ้ยที่ผ่ายอะแทงแล้วแทงแล้วไม่ออก แชทแชทนี่ไอตัวมันชื่ออะไรวะแชทปะไอตัวหมัดปะ อืมคือแบบคือ คือเป็นไรอ่ะ อยู่ดีๆไม่ได้เหรอ เออ อยู่ดีๆขาก็หักไปแล้ว อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เออ เฮ้ยอย่างวะ มึง มึงเป็นปืนได้ยังไงเนี่ยฮะ เดี๋ยว มึงแบบ มึงแบบกระสุนวงจักรกันชัดเนี่ย <laughs>
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย อะไรเนี่ย มึงจะมาฟิวชั่นกันแถวนี้ไม่ได้นะ เราใช้อันนี้ดิ เอ่ม อืมไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย รอบที่แล้วยังไม่ได้ลองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าใจเย็น ใจเย็น อย่า อย่าเพิ่งยิงเขา อย่ายิงเขา เฮ้ย มึง คือมึงสวิงมายิงเลยเหรอ ดูดิ แม่งคือแม่งจะยิงให้ได้อ่ะ คือผมจับมันอยู่นะเว้ย แล้วดูมันตีลังกามายิงอ่ะ โอ้โห แค่แรกเขาขนาดนั้นวะ ลองลองเอ้ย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 ลองมาลองมา อ่ะ จับอย่างเงี้ย <laughs> มือแบบ ดูดิ ดูมันยิงดิ มึงคือคือมึงจะยิงเขาให้ได้อ่ะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มีจักรยานคุณปู่ด้วยเหรอ เอิม มันปั่นจักรยานยังไงวะ มันสามารถปั่นจักรยานได้ไหมเออ อย่างนี้แหละ จับ จับแฮนด์ไว้ จับได้ไหมจับไม่ได้ไม่เป็นไร จับไม่ได้ จับไม่ได้ทำไง ก็เอาเชือกมัดดิวะ โอ้แค่นั้นแหละ อีกอันนึงก็ก็จับตรงเบาะ แล้วแล้วมันก็เขย่งเขย่งปั่นเอาแล้วกัน
Nice.
เฮ้ย หรือว่าที่จริงแล้วมึงควรวิ่งตามจักรยานวะ เออ เออ เฮ้ย คัดคัดคัด Hollow อิจิโกะเหรอ อิจิโกะร่าง Hollow เหรอ นี่ไงต้องดาบใหญ่เดี๋ยวว่าอิจิโกะจับดาบใหญ่ลูกจับ เออ นั่นแหละ ขอร้องละมึง มึงช่วยอย่าเอาเท้าแทกพื้นได้ไหมเนี่ย อ่ะ สมมติอันนี้คือ Hollow ใช่ไหม ฟันถ้าฟันอย่างนี้ฟันเข้าปะดาบคมพอปะ อุ๊ยฟันไม่โดน ลองใหม่ดิ เฮ้ย อือหือ ชัดเลยอย่างเงี้ยทำไมยมทูตมันถึงไม่ใช้ เอ เค ปรับ Hollow วะ ดูดิ <laughs> เนี่ย ถ้า เอ เค มันแรงขนาดเนี้ยมึงเอา เอ เค ปรับ Hollow ก็ได้นะแบบ คนอื่นเสกดาบมาแต่มึงเสกแบบเสก เอ เค มา โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โห
Oh my God!
ของดีดิอันเนี้ย มันแบบมันแบบป้อมปืนเลยเนี่ยว่ะ มันเป็นยังไงวะระเบิดดาบเนี่ย อ่ะ อ๋อมันปล่อยนี่ออกมา อันนี้คือหนามแล้วเหรอถังดับเพลิงเหรอ ไม่ทำอะไรได้เนี่ย ลองดูดิ
วยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไม่เห็นประโยชน์ของถังดับเพลิงเลยเนี่ย ขออันนี้ขอลองบ้างดิ ยิงจ่อๆเลยเป็นไงวะ แล้วเดียวตัวงอเลยเหรอ ยิงหลังก็ตัวงอเหรอ อุ๊ย เอาหายละ ยิงไปเหมือนว่าแขนจะหักกับขาหักใช่ไหม แล้วถ้าลงยิงยิงกับกดหัวลงเงี้ย จะรอดปะ
Nope.
ซอมบี้งั้นเหรอ ไหนมันจะเป็นซอมบี้ยังไงวะ ฉีดดิ เออ ฉีดตรงนี้ด้วย เอ่อ อันอันนี้ มันไม่เห็นส่งผลกับตัวละครวัดอะ ขอเป็นแบบมนุษย์ตัวละครธรรมดากันเผื่ออยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเรามาดูผลที่เปลี่ยนแปลงกันไป อ๋อหัวเขียว ฉีดแล้วเป็นหัวเขียวเหรอ ยิงขาไป เออ เออปืนอะไรเนี่ยปืนเปลี่ยนสีปืนเปลี่ยน skin เหรอ เอ้ยมันมันมันเหมือนมันคือเหมือนคือเหมือนว่ามันมันแช่แข็งไปเลยดูดิ เข็มฉีดยาสีชมพูไม่มีใครแน่ใจว่าเข็มฉีดยานี้มีอะไรบ้าง เอฟเฟกต์มันดูไม่สอดคล้องกันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือสีชมพูเฮ้ยมึงจะมึงจะเอาคำอธิบายอย่างนี้มาอธิบายให้กูไม่ได้นะคือฉีดคือฉีดแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
Two thousand years later.
เฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นเพราะโดนคริสตัลหรือว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่วะหรือว่าเข็มฉีดยาวะ ลองตรงนี้โดนคริสตัลดิ ใหญ่ขึ้นปะ เออ เออกูขอโทษมึงคือมึงไม่ใหญ่ขึ้นนะกูขอโทษ และนี่คือวิธีการขับจักรยานแบบตึงๆเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่คัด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  ตึงพออ่ะดูดิ ยกล้อด้วย เดี๋ยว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  เฮ้ย แรงเกินล้อหลังแซงล้อหน้าด้วย โอ้โห ใครมันทำอย่างนี้ได้ปะเอ้ย เออคือ ไม่ไม่คือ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 มึงปั่นได้ไงอ่ะก็ก็ที่ปั่นมันอยู่เนี่ย เดี๋ยว คือคือมึงปั่นได้ยังไงอ่ะ มึงมึงมีอะไรมาเร่งอ่ะเดี๋ยวก่อน ก็นึกว่าที่ปั่นมันอยู่เนี่ย เออชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย เออคือยางมันทำจากอะไรอ่ะ คือ เดี๋ยว ยางมันทำมาจากอะไรเนี่ยทำไมมันเจาะอะไรไม่เข้าเลยวะ ถ้าเป็นปืนแบบ อย่างเงี้ยมันคือมันจะรอดปะ ยางมึงอะ คือจักรยานมันรุ่นอะไรอะ ถ้าโดนอันนี้อีกแล้วถ้าถ้าจักรยานมึงยังไม่เป็นไรอะเดี๋ยวกูจะไปซื้อจักรยานมึงมาแล้วอะ กูขอเปลี่ยนจากซื้อจักรยานไปซื้อเป็นซื้อเป็นซื้อล้อมึงแทนแล้วกัน